โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมแมป Escape the Cinema Obby นะครับผมหรือว่าหนีออกจาก โรงหนังกันนะจ๊ะนะครับผมโอเคถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยนะฮะตอนนี้เราเข้ามา ในโรงหนังแล้วนะฮะ ฮึบโอ้มีมุมขายตั๋วด้วยแฮะตรงนี้มีคนทำน้ำอัดลมหกนะฮะ ห้ามเหยียบโดนน้ำอัดลมสินะโอ้ ตรงนี้ ไม่มีคนต่อแถวเลยแฮะโอเคเราจะมาซื้อตั๋วใช่ไหมเนี่ย พนักงานต้อนรับอ๋อ ให้ช่วยอะไรจะซื้อตั๋วไงเออถามทำไมว่าให้ช่วยอะไรเฮ้ยเป็นคนขายตั๋วก็ต้องรู้อยู่แล้วสิว่าจะซื้อตั๋วฮึมฮึมฮึม <laughs> เฮ้ยเราจะมาดูเรื่องอะไรไดโนเสาร์เหรอ เอออีกสามนาทีหนังจะเริ่มนะครับดูหนังไดโนเสาร์นะตื้อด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 ื้อ ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อ อ่าจะต้องไปทางห้องโถงโอเค นะฮะ เอาละทางนั้นก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ ปึ๊บอู้อะ เอาเหยียบ เหยียบตรงนี้ไม่ได้เหรอนะฮะเพราะว่ามันมันมันไม่เป็นสีสีนะฮะเราต้องห้ามเหยียบไอ้ที่เป็นสีสีเรืองแสงทุกคนแต่ว่าตรงนี้มันก็ไม่ได้เรืองแสงไงเราก็ควรจะเหยียบได้ไม่ใช่หรอไม่ได้แฮะอันนี้มี แว่นตา สาม ดี สมัยเก่าก่อนนะฮะห้ามโดนด้วยใช่ไหม นี่คือทางไปโรงหนังเราใช่ไหมนะฮะ เกมไม่มีเสียงเพลงหรอหรือว่าไงทำไมมันไม่มีเสียงอะไรเลยอ๋อนี่เรามาถึงโรงหนังแล้วนะฮะอือฮึอือฮึ โอเคที่นั่งของเราคือตรงนั้นเนาะ อ่ะฮะแล้วเมื่อไหร่จะถึงเวลาหนีเนี่ยนะครับนี่ไม่ใช่เกม Escape เรามั้งเนี่ยนี่เป็นเกมเนื้อเรื่องเหรอเนี่ย นะฮะถ้าถ้าหนังจะเริ่มมาอีกสิบวิโอ้ต้องแข่งกับเวลาด้วยถ้าไปไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ว่าไปให้ทันดีกว่า <laughs> หนังจะเริ่มแล้ว โอ้โอมีเสียงเพลง ไม่นะ เฮ้ย โอเค อะไรอ่ะ มีคาร์บอยนะฮะ เออว่าไงแล้วไงต่อ เอผมคงต้องปิดเสียงเพลงไปนะฮะเพราะว่าเพลงมันน่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจ แล้วคาร์บอยถ่ายหญ้าอยู่นั่นแหละมีแต่หญ้านี่มันหนังบ้าอะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย นะฮะ หนังบ้าเกรดบีหรือเปล่าโอ้มีสมบัติอยู่ตรงนี้นะฮะ คาร์บอยเห็นสมบัติแล้วไงต่อ ฮะ จะมีไดโนเสาร์โผล่มาใช่ไหมผมว่าเดาไว้ ใช่หรือเปล่าเพราะว่า เพราะว่า เออ ใช่ไดโนเสาร์โผล่มาเอ๊ะ เอ๊ะแปลกๆทำไมหน้าจอมันล้าว ฮะเสียงอะไรอะเสียงโดนกินอ้าวผมโดนไดโนเสาร์ที่โผล่ออกมาจากโรงหนังกินเข้าไป นะฮะเอางงดิ เอ๋ยผมก็งงทุกคนงงนะฮะ <laughs> เออกำลังจะตายในนี้ อ่าฮะไม่ตายหรอกเพราะว่าเราเป็นพระเอกเพื่อนนะฮะ พระเอกไม่มีวันตาย hero never die พระเอกฮีโร่ทุกอย่างเราเป็นทุกอย่างเลย ยี่ห่าอะ โอเคตายแต่แต่เกิดใหม่ได้นะ <laughs> โอ้น่ะเอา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  ฮึบโอเค โอ้มันสั่นๆทุกคนนะฮะโอ้ ให้เหยียบด้านข้างเหรออ๋อตรงกลางกระดูกไขสันหลังเหยียบไม่ได้ทุกคนต้องเหยียบด้านข้างนะแล้วจอมันจะสั่นไปไหนเนี่ยเวียนหัวจังเลย นะฮะโอ้ตรงนี้มีกระดูกมนุษย์ด้วยแฮะสงสัยเขาไม่ใช่พระเอกเขาก็เลยตาย <laughs> โอ้อุนจิ อุนอะ อุนจิเอ่อไดโนเสาร์ทุกคน ฮึบฮึบโอเคเราออกมาดังตุ๊ดไดโนเสาร์แล้วสินะ อ้าว แล้วมีนักสำรวจที่อยู่ในหนังนะฮะโผล่ออกมา เอ๋ เรามาอยู่ในหนังแล้วนะฮะ ก็แปลก แปลกจัด ไดโนเสาร์ ตกลงไปในเหว แล้วหางชูอยู่บนพื้น ชูอยู่ตรงนั้นอ๋อเรา ไอ้ที่ดำๆนี่คือหน้าจอโรงใช่ไหมมันมุดเข้าไปในโรงมันกินคนแล้วมันมุดออกมาทางก้นแล้วกระเด็นออกมาปิ้วตรงนี้ใช่ไหม อ๋อนะฮะแล้วมัน ไปอยู่มันออกมาจากโรงได้ไงมันออกมาจากหนังได้ไงผมงงนะฮะแล้วเราเข้ามาอยู่ในหนังเฉยเลยนี่ตัวอะไรเนี่ยช้างเหรอ <laughs> ทำไมช้างมันเป็นอย่างนี้ห้ามโดนน้ำใช่ไหมเนี่ยช้างพ่นน้ำออกมานะฮะ เออห้ามโดนน้ำจากช้างทุกคนอือฮึอือฮึ โอเค โอเคมีฮิปโปด้วยหมูเด้งเดเด้งเด้งดิวดิวดิวเดดิดิวเดนะฮะโอ้มีจระเข้ด้วยชาละวันนะฮะ เฮ้ย มีหมดเลยเว้ย โอ้อยู่ๆก็วิ่งไว อยู่ๆก็ได้ super power นะฮะ เออ I am the fat I am Bali Arena อะ อะไรอีกอะ cutscene อีกแล้ว เออเกือบไปแล้วไม่เกือบอะโดนกินไปแล้วเข้าใจปะโดนกินไปแล้วแล้วออกมาทางตุ๊ด นะฮะไม่มีคำว่าเกือบอะไรทั้งนั้นแต่ที่ไม่ตายเพราะว่าเป็นพระเอก <laughs> เป็นพระเอกของเรื่องราวในครั้งนี้นะฮะ อือฮึอือฮึ ออกไปจากป่านี่ได้เลย แล้วนี่คือหน้าจอโรงหนังอีกอีกอีกที่หนึ่งเหรอ เรากำลังจะออกจากโรงหนังใช่ไหมอ๋อนี่ไงเรามาโผล่ที่โรงหนังแล้วแต่มาโผล่ที่อื่นที่ไม่ใช่ ที่ที่เราเคยโดนกินง่ำๆมานะฮะอือฮึอือฮึ โอเคแต่เราอยู่ในโรงหนังแล้วเรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้วทุกคน อ่าหนังเรื่องนี้มันบ้ามาก มันมันไม่บ้าแต่ว่ามันติงตอง <laughs> เออใช่ เอ๊ะผู้จัดการ อะไรครับเนี่ย เอ๋ย ยังไม่ปล่อยให้ความ ให้อะไรนะ อันนั้นเป็นความลับของคุณเหรอครับแล้วคุณเอามันมาฉายทำไมอ่ะ ฮะ อ่าฮะนั่นน่ะสิแล้วเขาไม่ตามเราด้วยนะเขาปล่อยให้เรา เดินไปเองอันนี้ป๊อปคอร์นใช่ไหมเนี่ยเราต้องหลบป๊อปคอร์นแล้วเข้าไปในโรงอีกครั้งเหรอ นี่ใช่โรงที่เราอ๋อไม่คนละคนละเรื่องกันนะฮะหรือเปล่าหรือเรื่องเดียวกันอะเอ๊ะ อะไรอะ เราจะโดนจับเหรอแล้วตำรวจจับเราทำไมอะ ช่างไม่มีเหตุผลอะไรสิ้นดีนะฮะ ทำลายอ่ะเราทำลายโรงหนังเหรอไม่ใช่นะ เออ เราไม่ได้ทำลายไดโนเสาร์ต่างหากที่ทำลายเอาแล้วเราจะหนีกลับเข้าไปในหนังอย่างนั้นเหรอทำไมอ่ะโดนตำรวจจับไปดีกว่าไหมแล้วก็ไปเล่าให้ตำรวจฟังเพราะว่าความจริงก็คือความจริงจะได้ถูก เอ่อถ้ามันเอาเราเป็นแพ้เราจะได้เอาเรื่องไปลง Facebook Instagram จะได้เป็นเข้าไปนั่งโหนกระแสคุยกับพี่หนุ่มกรรชัย <laughs> นะฮะไม่ดีหรอ เออได้ดังด้วยนะครับเออใช่เป็นผู้เสียหายด้วยเป็นผู้เสียหาย เออได้ดังแล้วก็ มีคนรักนะฮะเพราะว่าเป็นผู้เสียหาย อือฮึ ใช่ใช่อ้าวมีนักดำน้ำนะฮะอือฮึ อ๋อแล้วเข้ามาในหนังอีกเรื่องนึงเหรอเรื่องนี้เป็นนักดำน้ำนะฮะ แปลกไว้เรื่องเอ่อเรื่องนี้เริ่มกาวขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคนนะฮะ เอ่อ Escape The โรงหนังเนี่ยมันกาวขึ้นเรื่อยๆแต่คนทำ แมปนี้น่าจะ เมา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 น้ำลายตัวเองนะฮะ ก็เลยทำอะไรออกมาบ้าๆบอๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะไม่มีอะไรที่มันดูปฏิปต่อเลยสักนิดเดียว <laughs> เราไปทางไหนเลยนี่ นะฮะ มันต้องทางนี้แหละใช่ไหม บนนี้เหรออ๋อ เหยียบหนวดปลาหมึกไปนะฮะ ฮึบฮึบ ระวังปลาหมึกปลาหมึกโอเค ระวังปู เออปูจ๋า เอมาทางนี้อือฮึ cutscene เยอะจังแล้วนี่อะไรเนี่ย มีปลาโลมาด้วยแล้วอยู่ในน้ำเหรอแล้วทำไมผมถึงยังหายใจอยู่ได้อ๋อ เหตุที่เรายังหายใจอยู่ได้เพราะว่า แมปนี้มันกาวทุกคน มันบ้า แมปนี้มันกาวเราก็เลยยังหายใจอยู่ได้มันกาวตั้งแต่เราเข้ามาในหนังแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยเอาล่ะ นายใช่ไหมคนทำแมปไอพ่อหนุ่มหน้าเหวอคนนี้นะฮะ นายกาวมากเลยนะรู้ไหม เฮ้ย ต่อไปเราจะไปที่อียิปต์อย่างนั้นเหรอ อ๋อ ไปอียิปต์นะฮะ โอเค โอเค นะฮะ แม่ เนื้อเรื่องเยอะจะเหลือเกินนะฮะ ผมขี้เกียจอ่านซะด้วยสิ เฮ้ย โอ้ เรามาโผล่ที่อียิปต์แล้วทุกคนตกใจมีผู้บุกรุก ผมไม่ได้บุกรุก โอ้โห ราชินีทำไม ภาพเบลอเบลอนะฮะ <laughs> ราชินีภาพเบลอ แล้วประตูหายไปแล้ว เราต้องหนีออกจากที่นี่ เอ้ยแต่เขาก็ไม่ได้ไล่เราเลยนะ แล้วทำไมราชินีเบลออย่างเงี้ย มันต้องมีอะไรบางอย่างผิดแน่ๆ texture เบลอมากนะฮะ ตัวละครอื่นก็เบลอ อือฮึอือฮึ ห้ามโดนงูใช่ไหม อ่า เราต้องกระโดดไปนะฮะ ระวังโดนงูเพราะว่าตัวเรามันลื่น โอเค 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 ออกมาได้แล้ว ตรงนี้มีมัมมี่นะฮะ มัมมี่เดินไปมาสวนพาเลทเดินพาเลทไปมา วี่วี่โอเค มัมมี่ มัมมี่เต็มไปหมดนะฮะ อือฮึ มัมมี่เดินไปเดินมา โอเค โอเค เราผ่านมาแล้วนะฮะ อู้มี อันนี้ด้วยคนหน้าหมา เอ้ย คนหน้าแมวนะฮะ คนหน้าแมวบอกให้หยุด เออว่ายังไง พื้นที่ห่วงห้ามเหรอ ไม่รู้ไม่สนผมไม่แคร์เพราะนี่มันก็แค่หนัง คุณทำอะไรผมไม่ได้ เออ เราจะโดนจับอย่างนั้นเหรอ อ่าฮะ ไม่เป็นไร เราไม่โดนจับหรอกเพราะเราเป็นพระเอกนะฮะ ถึงโดนจับเดี๋ยวเราก็หนีออกมาได้ เฮ้ย แล้วเรื่องนี้ มันกาวมากนะฮะ ขนาดผมเป็นพระเอกผมยังทนไม่ไหว <laughs> ก็ไม่ไหวกับความกาว เอ๋ย ระวังโดน ระวังโดนขวานจิ้มนะฮะ ขวานจิ้ม ขวานจิ้ม โอเค วู้แล้วนี่ใครอีกเนี่ย ตามพวกมันไป เอ๋พวกนายจะออกจากหนังมาเหรอ เอ๋ยงั้นก็ตามมาไปช่วย ไปช่วยสู้กับตำรวจให้หน่อย เพราะว่าเรากำลังโดนตำรวจจับอยู่ ซึ่งทำไมถึงโดนจับนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะฮะ ก็ข้างงง แต่ก็ตามมานะ ชาวอียิปต์ในหนังนะฮะ ตามมาตีกับตำรวจให้หน่อย โอเค อ้าว ตำรวจหายไปแล้วทุกคน เราจะต้อง แล้วคนที่เขาดูหนังนี่เขาไม่ เขาไม่โดนดูดเข้าไปในหนังหรอ ทำไมมีแค่เรากับไอ้เจ้าเสื้อเขียวที่ถูกดูดเข้าไปในหนังนะฮะ เหตุผลน่ะเหรอ ผมพอจะรู้อยู่เหตุผลก็คือหนัง เอ่อ แมปมันกาว มันก็เลย เอ่อ เข้าไปแค่สองคน ส่วนที่เหลือไม่รู้อีโนอีเนนะฮะ <laughs> เฮ้ย อ่าเจอตำรวจอีกแล้ว ชาวมอมมี่ตามมาหรือยังนะฮะชาวอียิปต์ ตามมาจัดการตำรวจหน่อยอือฮึ เขาได้ตามเรามาปะ ยอมแพ้ไม่ยอมนะฮะ ไม่ยอมอยู่แล้ว โอเคเราจะต้องหนีเข้าไปในประตูนี้ อ่าฮะแล้วชาวอียิปต์ไม่ตามมาเหรอ ห้ามโดนของใช่ไหมเนี่ย พึบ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  ห้ามโดน ห้ามโดนห้ามโดน โอเคโอเค สวย มาโผล่ที่ไหนแล้วเนี่ย ฮึบมีฮอทดอก เออที่ไหนก็ไม่รู้แต่น่าจะเป็นที่ในโรงหนังสักที่นี่แหละนะครับโรงหนังนี้สกปรกเนาะนะฮะ ทำไมมันรกจังเลย เออ ฮึบโอ้เราออกมาตรงจุดทางเข้าที่เราออกมาแล้วนะครับ อือฮึอือฮึ เอ๊ะแล้วทำไมมันยาวจังเลยทุกคนเมื่อไหร่มันจะจบนะฮะผมเริ่ม หงุดหงิดแล้วเพราะว่าเนื้อเรื่องมันแปลก มันแปลกเกินไปจนผมหงุดหงิด <laughs> ผมหงุดหงิดกับเนื้อเรื่องมากเลย เมื่อไหร่มันจะจบวะ แล้วนี่อะไรเนี่ย เขาวงกต มองทางยากแฮะเผลอๆวนกลับมาที่เดิมนะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ โอเคมาโผล่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้ที่ขายตั๋วนะครับ โอเค วนออกมาที่ขายตั๋ว อ่าฮะ ห้องนิรภัยในโรงหนังมีห้องนิรภัยด้วยเหรอ มีไว้ทำไมอ่ะ นี่โรงหนังนะไม่ใช่บังเกอร์นะฮะ เออ เออหาคีย์การ์ดคีย์การ์ดอยู่ที่ไหนสักแห่งนี่หรือเปล่า ใช่คีย์การ์ดปะเนี่ย เออไม่รู้ เอ๋ อ้าวก็เข้าได้นี่ หรือว่าไอ้อันนั้นคือคีย์การ์ดแล้วผมหยิบไปแล้วโอ้มันเป็นตู้ ตู้เซฟนะฮะ เมื่อกี้ผมจะอึก เออเราจะรวยกันแล้วอะดินะฮะ เราตกลงเราเป็นโจรเหรอเนี่ย เป็นโจรที่เมากาว <laughs> ย่าเรากำลังจะรวยแล้วนะฮะปล้นเงินเลยนะฮะ เออ กลายเป็นเศรษฐี นะฮะ อืม ใช่ไหม เออไม่ให้เก็บเงินเอาทำไมอ่ะ อย่างน้อยก็หยิบใส่กระเป๋าสักสองสามกำมือก็ได้นะแล้วก็ออกไปนะครับ เพราะยังไงซะเจ้าของเงินนี่ก็จะเอาตำรวจมาจับเราอยู่แล้วเพราะงั้นเอาเงินไปสักสองสามกำมือเพื่อเอาไปจ้างทนายไง เออนะฮะ ใช่ใช่ จริงๆนะครับ อะฮึมอะฮึมโอ้ cutscene อีกแล้วทำไม cutscene มันบ่อยจังโอ้เขาถือมีดมาด้วย นะฮะ เขาถือมีดแล้วก็แข็งมาเลยมาเป็นตัวแข็งโอ้เขาไม่ตามต่อเราตกตึกตายใช่ไหมเนี่ยเราตายเหรอ <laughs> หนีมาตั้งนานเพื่อตึกตึกตายแล้วอะยังอยู่นะฮะ อ้าว หนังจบแล้วอ๋อผมหลับนะฮะ อ๋อแสดงว่าเพื่อนไอ้เพื่อนชั่วเขียวไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนเสื้อเขียวนี่มันเอา เอา อะไรให้ผมกินวะเนี่ยทำไมผมหลับแล้วฝันเป็นตุเป็นตะขนาดนี้อ๋อเมื่อกี้คือความฝันนะฮะ ก็ว่าอยู่มันไม่มีอะไรสมเหตุสมผลเลยนะครับแต่ผมมั่นใจว่าผมไม่มีทางฝันแบบนั้นแน่นอนนะฮะผมโดนไอ้หมอนี่วางยาแน่ๆมันก็เลยฝันแปลกๆฉันจะเลิกคบนายไอ้พ่อหนุ่มเสื้อเขียว เออมันเป็นแค่ความฝันใช่มันก็ควรจะเป็นแค่ความฝันอยู่แล้วแหละเพราะมันกาวมาก นะฮะ เออ <laughs> นะฮะโอ้เราวิ่งมาตั้งนานสรุปคือความฝันนะฮะ ความฝันกาวๆโอเค ในที่สุดก็ออกจากโรงหนังมาได้แล้วแล้วข้างหลังมันอะไรอ่ะ ไดโนเสาร์นี่ ใช่ไหม นะฮะ ข้างหลังมันมีไดโนเสาร์นี่นะ อืม มาแข่งกันไปที่สวนสาธารณะ อ่ะฮะแต่ทำไมเนื้อเรื่องยาวจังอะนะครับมันไม่ควรจะยาวขนาดนี้ อ่าวิ่งแข่งเหรอ เอ๋ยก็มาดีครับ โอ้โห ขี้โกงจัดเลยว่ะ ไอหมอนี่แล้วฉันจะไปชนะแกได้ไงวะเนี่ย มันทำตัวขี้โกงขนาดนี้นะฮะ แพ้อยู่แล้วดีอย่างนี้โอเคแต่ว่าเรา ชนะแล้วนะครับสรุปคือทั้งหมดคือความฝันนะฮะแล้วมันเป็นความฝันที่กาวมากซึ่งผมมั่นใจว่าผมไม่มีทางฝันอย่างนี้แน่ๆถ้าไม่ได้โดนวางยานะฮะไอ้หนุ่มเสื้อเขียวมันวางยาผมแน่ๆทำให้ผมฝันกาวมากนะฮะ เฮ้ยฉันจะเลิกคบแกเป็นเพื่อน นะฮะเออแกชนะเออชนะไปเถอะ อ่ะฮะ